สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิป ห้าร้อย บาทที่ Taiwan ทำอะไรได้บ้างนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่นี่แล้วนะคะ เพราะเราเลื่อน flight กลับให้เร็วขึ้นหนึ่งวัน เพราะว่าคือแบบอยู่คนเดียวหลายวันแล้วฝนมันตก แล้วเรารู้สึกว่ามัน มัน มันเหงาเกินไปนะคะ คือเราอะอยู่ได้นะ แต่แบบพอฝนตกแล้วมันไปไหนไม่ได้ ต้องอยู่แต่ห้องแล้วมันรู้สึกแบบเหงาเกินอะ ก็เลยเลื่อนตั๋วนะคะ Anyway ก็คือตอนเนี้ยเหลือเงินอยู่ประมาณ ห้าร้อย หลังจากที่แบบหักไว้ค่าเดินทางแล้วนะคะ ก็เลยจะมาทำคลิปดูว่า ห้าร้อย บาทที่ Taiwan เราจะทำอะไรได้บ้าง จะกินอะไรได้บ้างนะคะ เพราะว่าคือตอนที่มีเพื่อนอยู่เราก็จะสามารถกินได้หลายอย่าง เพราะว่าเราหารกันใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้เหลือเพียงเราแค่คนเดียว อันนี้คือโรงแรมนะคะ เดินปอกแป๊กปอกแป๊กลงมา เพิ่งกินข้าวเสร็จ จริงๆอะกินข้าวไปแล้วด้วยแหละ แต่ว่าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าแบบ เออลองทำดูดีกว่า มันดูแบบ challenge ดีนะคะ เมื่อเช้าอ่ะ เหมือนมันจะมีแบบว่ามีแดดอยู่นิดนึงนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว แต่อากาศก็ถือว่าดี เพราะว่าไม่มีฝน คือมันแบบบ้านเมืองมันแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ Public System อ่ะ มัน มันดีมากเลยที่เนี่ย คือทางเท้าเดินสะดวก แบบทางม้าลายอ่ะ คือปลอดภัยมาก แล้วแบบพวกรถสาธารณะเอยใดคือ คือถูกต้องอ่ะ คือแบบ เออ ถ้าที่กรุงเทพทำได้แบบนี้ก็คงจะดีนะคะ Say hi ตัวเองในกระจก รอข้ามถนนนะคะ จะไปคาเฟ่ตรงนู้น ตรง ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ คือเราเห็นมาแบบหลายสาขามากๆ มันน่าจะ feel แบบคาเฟ่อเมซอนบ้านเราหรือเปล่า แบบ feel หรือไม่ก็แบบสตาร์บัคของ Taiwan อะไรเงี้ย คือมันมีสาขาเยอะมาก แล้วก็เป็นที่ที่คนแบบดูไปนั่งอ่านหนังสือได้นะคะ เพราะว่าจริงๆส่วนมากถ้าพวกคาเฟ่สวยๆ หรือคาเฟ่ specialty อย่างเงี้ย มันคือมันจะแบบไม่โอเคสำหรับการแบบไปนั่งถ่ายรูป นั่ง คือมันนั่งถ่ายรูปได้ แต่แบบไม่เหมาะต่อการแบบไปนั่งอ่านหนังสือ หรือนั่งทำอะไรนานๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มี space ให้เยอะ แล้วก็แบบคือมันเกรงใจ แต่ว่าเหมือนคาเฟ่อะไรแบบเนี้ย มันแบบว่า คือเกิดอะไรขึ้นหรอ? เออ แต่ว่าคาเฟ่อะไรแบบนี้นะคะ มันจะเป็น feel แบบ เออ คนแบบไปนั่งอ่านหนังสือกัน เพราะว่าเราแอบเห็นคนนั่งอ่านหนังสือนั่งทำงานนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะไปนั่งได้อันนี้เป็นร้านชานมไข่มุกนะคะ เดินมาดูก่อนแต่ยังไม่กิน โอเค แค่นี้แหละ คือแบบว่า คนมอง <laughs> คือแบบว่า มันน่าจะแบบว่า popular ประมาณนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นคนยืนแบบอยู่เยอะมาก เป็นร้านของกินนะคะ จริงๆที่เราเลือกอันเนี้ยส่วนหนึ่งก็คือมันใกล้โรงแรมด้วยค่ะ แบบสะดวก อุ๊ยแต่ร้านนี้ดูแบบอุ๊ยร้านนี้ดู ร้านนี้ specialty ชัวร์นะคะ เพราะว่ามีขายบิลอุ๊ยแต่มันก็มีคนนั่งอ่านหนังสือนั่งทำงานอยู่หรือเปล่า ขอส่องแป๊บนึงนะคะ อุ๊ยมันก็มีคนนั่งทำเหมือนทำงาน มันมีโต๊ะว่างไหมอะ
买这个烟那个
หรือว่า
四千一啊，
เฮ้ยหรือว่ากินร้านนี้ดี คือเราตั้งใจจะมาร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู
四千一
ร้านนี้ ทุกคนเห็นไหมว่ามันจะแบบ เออ คนมานั่งคุยนั่งทำงานกัน
一包卖
แต่ว่าคือร้านนี้ ร้านนี้น่า เอ่อ ราคาก็ประมาณกลางๆ ร้อยต้นต้นสองร้อยเฮ้ยหรือเอานี้ดี มันจะมีโต๊ะไหมอ่ะ เดี๋ยวนะโต๊ะหนึ่ง
这支烟我带
หนึ่ง เออแต่มันไม่มีโต๊ะอ่ะแต่แต่มันมีโต๊ะแบบเนี้ย ทุกคนคิดว่าเราจะสามารถนั่งได้ไหมอ่ะ แต่มันเล็กไปเอาไงดีอ่ะ อืมอุ้ยแต่ถ้านั่งข้างในคือได้นะ
帮我岳父买一条，我就拿我今天拿几条好不好？
ทำไงดี ทำไงดีอะเอาไงดีอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเดินส่องดูอีกแป๊บหนึ่งแล้วกัน ว่าแบบมันมีโต๊ะอะไรยังไงบ้าง เฮ้ยแต่ว่า นี่ ใกล้ๆมันก็มีเป็นแบบร้านทีนะคะ ชื่อว่าอู่หลง เราคิดว่าเราน่าจะนั่งร้านนี้แหละ มันคืออ่านว่าลุยซ่าหรือเปล่า ก็ดูมีบีนมีอะไรขายน่าจะอร่อยอยู่เลยมั้ง
抽烟，来 Taiwan 抽烟。
สี่โมงครึ่งกำลังจะห้าโมงแล้วนะคะทุกคน ได้เวลากลับโรงแรม ก็ อาจจะกลับเอานี้ไปไว้แล้วก็เดินใกล้ๆอีกนิดหน่อย แล้วก็หกโมงคิดว่าน่าจะต้องไปที่ เอ็ม อาร์ ที แล้วนะคะ เพราะว่าเราตัดสินใจจะไปสนามบินด้วย เอ็ม อาร์ ที เพราะว่ามันถูกกว่าแท็กซี่เยอะมากๆเลย โอ้โห น้องแต่งตัวเหมือน กลับโรงแรมมาเอากระเป๋าจ้า ตึ้งตึ้งตึ้ง คนมอง <laughs> เดี๋ยวจะพาเดินมาดูมันจะมีตรงนึงที่เป็นแบบว่า เหมือนแบบเป็นสวนๆอะ อันเนี้ย ดีมากเลยอะ ชอบทุกที่ที่มีต้นไม้ ที่กรุงเทพไม่ค่อยมีเลยแบบ คือมันอาจจะมีอย่างแบบพวกสวนสาธารณะ แต่คือมันไกลบ้านดิฉันนะคะ โอเคค่ะ คือกลับมาเอา iPad กับหนังสือมาฝากไว้กับกระเป๋านะคะ แล้วก็เดี๋ยวออกไปเดินรอบๆอีก อีกหนึ่งรอบละกัน เพราะว่ามีเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงที่จะสามารถแบบอยู่แถวๆนี้ได้ แล้วก็ต้องไปที่ เอ็ม อาร์ ที ตอนหกโมงนะคะ ตอนนี้ประมาณห้าโมงแบบสี่โมงห้าสิบกว่าๆ แต่ฝนก็เหมือนจะตก แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรารู้สึกว่าเราสามารถทำได้ ก็เดินสัก ครึ่งชั่วโมง ไม่ถึงหรอก เดี๋ยวมัน มันก็คงจะเหนื่อย แต่ว่าน่าจะแบบทำได้แค่เดินๆรอบๆ ไม่สามารถแบบนั่งรถไปที่ไหนได้แล้วนะคะ เพราะว่า น่าจะไม่ทัน อุ๊ย แต่แสงตอนนี้คือสวยมากเลยอะ จากที่แบบ เมื่อวานสองวันก่อนอะ ถ่ายคลิปแสงแบบหน้าคือแบบโคตรแย่ หมุนๆๆ คืออากาศดีมาก ยี่สิบสี่ องศา ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะคะ แต่ว่าแบบพอใกล้ๆต้นไม้มันก็จะแบบแอบหนาวนิดนึง ตรงนั้นจะเป็นเหมือน bus station นะคะ เพราะว่าเห็นรถบัสเยอะๆ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น bus station แล้วก็ข้างหลังเหมือนมันจะมี park เล็กๆอยู่ เราดูใน Google Map นะคะ แล้วก็ถัดไปตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น เอ็ม อาร์ ที นะคะ ที่เอ่อเราจะขึ้นไปสนามบินแล้วก็เข้าเมือง แล้วก็มันจะมีจะมี train ด้วยนะคะ ที่แบบจะไปต่างจังหวัด ส่วนอันนี้จะเป็นเหมือน เป็นเหมือนห้างอะไรสักอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดู ถัดไปนิดนึงจะเป็นโรงแรม โอเค คือเราเปลี่ยนใจไม่เข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีป้ายห้ามถ่ายรูปอยู่ ก็เลยคิดว่า คือมันก็ไม่ได้มีอะไร มันเป็น feel แบบของฝาก ข้างหลังอ่ะ มันจะเหมือน อ๋อ นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวเราดูตรงนี้ แบบเร็วๆก็ได้นะคะ มันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้ ก็น่าจะเป็นแบบห้าง แบบห้างเล็กๆ เพราะว่าข้างบนน่าจะเป็นโรงแรม เราคิดว่านะ แล้วก็จริงๆวันนี้มันเป็น holiday ของที่นี่เหมือนกันนะคะ เป็นแบบวันหยุดอะไรสักอย่าง แต่คือเราก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเหมือนที่ไทยก็เป็น holiday เหมือนกัน เป็นวันเกิดของใครสักคน วันนี้ก็เลยจะแบบเออคนคนออกมาใช้ชีวิตกันค่อนข้างเยอะ ตึงตึงตึงก็เดี๋ยวเราจะมา follow ภารกิจ ห้าร้อย บาทใน Taiwan กันนะคะ ว่าเราจะซื้ออะไรได้อีก ที่นี่คือที่ไหนข้างหน้า อุ๊ย อันนี้เหมือนจะเป็นห้างจริงๆแหละ เมื่อกี้เหมือนไม่ใช่ อันนี้ เหมือนจะเป็นห้างย่อมเยา เรากำลังคิดว่าเราจะเดินไปทางนู้นเหมือนเดิม ไปกินชานมร้านนั้น หรือว่าจะลองเดินดูรอบๆ คือลองเปิด Google Maps ดูแล้ว มันก็ คือมัน คือมัน มันไม่ได้แบบเห็นชัดขนาดนั้นอะ นึกออกไหมทุกคน คือเราไม่สามารถกะระยะทางใน Google Maps ได้ บางทีรู้สึกว่ามันไกล แต่มันก็ไม่ได้ไกล แต่บางทีก็รู้สึกว่ามันใกล้ แต่มันก็ไม่ได้ใกล้เหมือนกัน ไปร้านนั้นแล้วกัน โอเค เราจะกลับไปกินชานมไข่มุกร้านที่เราบอกว่ามันคนต่อเยอะๆนะคะ คิดว่าน่าจะอร่อย เพราะว่าตอนนั้นเห็นคนต่อแถวเยอะมาก แต่ตอนนี้ไม่มีคนแล้ว เดี๋ยวจะไปซื้อชานมไข่มุกร้านนั้น แล้วก็เดินเล่นละกันนะคะ เผื่อมีอะไรให้แบบลองชิมๆ เพราะว่าชานมไข่มุกน่าจะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ บาท แล้วเราก็น่าจะเหลือเท่าไหร่อะ สองร้อย สามร้อย น่าจะเหลือสองร้อย ไว้กินจุบจิบนะคะ เราจะต้องมีชีวิตรอดกลับไปที่ประเทศไทยให้ได้ ไฟลท์เราคือสามทุ่มนะคะ วันเนี้ยใช้ชีวิตเหมือนแบบออกมาอ่านหนังสือที่สยาม แล้วก็กลับบ้านตอนเที่ยงคืนประมาณนั้นเลย คือแบบเราจะถึงกรุงเทพประมาณเที่ยงคืนนะคะ แล้วก็ไปถึงบ้านน่าจะประมาณตีหนึ่ง แบบคือ time zone เดียวกันเลยกับเวลาที่อยู่กรุงเทพ แล้วก็ออกมาอ่านหนังสือคนเดียว ได้มาแล้วนะคะ ชานมไข่มุกแบบ standard แก้ว medium หวานน้อยน้ำแข็งปกติ ไม่รู้ว่าเสียงดังมันจะได้ยินไหมนะ แต่คือแบบว่าที่เนี่ยเขาจะแบบว่าให้เราสามารถเลือกน้ำแข็งแล้วก็เลือกความหวานได้ด้วยนะคะ แต่แบบคือมันจะแตกต่างจากที่ไทยตรงที่ถ้าเราอยู่ไทยอ่ะมันจะแบบว่าเลือกได้แค่ความหวานแต่ว่าน้ำแข็งคือไม่สามารถเลือกได้ คืออาจจะสั่งน้ำแข็งน้อยได้แต่ว่ามันปริมาณน้ำในนี้มันอาจจะน้อยลงมากขึ้นก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยเหมือนเขาเอาแบบร้านนี้เขาเอาไปเหมือนไปปั่นในเครื่องปั่น แล้วก็มาเทใส่ในแก้วอีกทีกับน้ำแข็งนะคะ คือถ้าสมมติเราสั่งน้ำแข็งน้อยลงเขาอาจจะปั่นนานขึ้นหรือเปล่า หรือว่าแบบถ้าเราสั่งน้ำแข็งเยอะเขาอาจจะไม่ปั่นหรือเปล่าอันนี้แค่แบบเดาดูนะคะ แต่ว่าแก้วนี้ห้าสิบบาทถูกมากแบบถูกกว่าที่ไทยนะ ถ้าแบบเทียบกันแล้วอะอย่างแบบพวกคามูพวกเอ่อโคอิเตะอะไรเงี้ยก็น่าจะสตาร์ทที่หกสิบหรือเปล่า แล้วถ้าไซส์เนี้ยเราว่าแบบเจ็ดสิบแปดสิบประมาณนั้นอะคือมันมันได้เยอะอยู่นะ น้ำแข็งแบบนิดเดียวเองอะจำได้แล้วว่าวันแรกที่มาอุ๊ยมันเสียงรถทุกคนจะได้ยินไหมอะจำได้เลยว่าวันแรกที่มา โมมันสั่งชานมไข่มุกแล้วน้ำแข็งมันน้อยจนโมถามว่าแบบ อันนี้คือเขาแบบใส่น้ำแข็งแล้วใช่ไหม คือมันน้อยมากจริงๆแบบแทบจะไม่มีน้ำแข็งเลย เดี๋ยวเราจะลองเดินไปฝั่งเนี้ย คือมันมองไปแล้วมันเห็นภูเขาอะ feel like เชียงใหม่มากเวอร์ ก็มีความ contrast อยู่นะ แบบว่าภายใต้ฝั่ง อันนี้ feel แบบสุขุมวิทอะแบบฝั่งนั้นอะเป็นแบบความเจริญตึกใหญ่แบบใหญ่หรูหรา ฝั่งนี้ก็คือเป็นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบในความที่ contrast อะมันก็ไม่ contrast เท่าที่ไทยอยู่ดี ไม่รู้จะพูดยังไงแบบ ที่นี่แบบรู้สึกว่าความเหลื่อมล้ำมันมีน้อยกว่า พูดไปเรื่อยแล้วนะทีเนี้ย ก็โอเคค่ะ ตอนนี้แก้วนี้ห้าสิบ แล้วก็สองร้อยกว่าบาท น่าจะใช้ไปประมาณสามร้อยเหลือสองร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเดินดูแล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้จะไม่มีอะไรเลยนอกจากแบบกิน ตอนนี้คือเดินแบบไม่มีจุดหมาย เดินตามฝั่งที่มองเห็นภูเขานะคะ feel like แบบภูเก็ต เชียงใหม่ อาจจะไปทางภูเก็ตมากกว่าเพราะว่าประเทศเขามันเป็นเกาะนะคะ แต่ว่าคือแวบแรกที่เห็นภูเขามันก็นึกถึงอย่างอื่นไม่ได้เลยนะคะ นอกจากเชียงใหม่ นี่นี่นี่ดูตึกฝั่งนี้ พอไม่มีเพื่อนอะก็แบบ vlog พูดไปเรื่อยมากเลยอะน่าจะคิดว่าคือตอนเรามีเพื่อนเราก็มีสิ่งให้โฟกัสแต่พอแบบไม่มีเพื่อนแล้วมันก็ไม่มีอะไรให้โฟกัสนะคะรู้แล้วเราอะรู้สึกว่า ตอนอยู่คนเดียวอะ ใน vlog อะจะพูดเยอะมากเพราะว่าตอนอยู่กับเพื่อนเราก็พูดกับเพื่อนไงแบบเห็นนู่นนี่นั่นอุ๊ยอันนั้นสวยจังอันนี้สวยจังอันนู้นเป็นแบบนี้อันนี้เป็นแบบนี้แต่แบบพอไม่มีเพื่อนอะมันก็เลยต้อง vlog เพราะว่า มันไม่มีใครให้เราคุยด้วย <laughs> แต่แบบคือเราเป็นคนชอบพูดไปเรื่อยไงแต่เราจะพูดไปเรื่อย กับกับใครอะมันไม่มี <laughs> นึกออกไหมเราก็ต้องพูดไปเรื่อยกับกล้องตรงนั้นมันเหมือนเป็นสวนอะไรสักอย่าง คือที่ Taiwan อะมันจะมีแบบสถานที่อะไรแบบเนี้ยเป็นสวนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแบบ เยอะมากๆแกคือถ้าคนพูดภาษาอังกฤษได้เยอะกว่าเนี้ย คือน่าจะแบบน่าจะอยากย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วพูดจริงๆคือ อาหารแบบกินง่าย แล้วก็เนี่ยดูดิ คือไม่ใช่แค่ไทเปด้วยนะจำได้ว่าตอนที่ไปไทจงอะคนก็แบบออกมาใช้ชีวิตออกมาแบบอะไรอย่างเงี้ยเยอะเพราะว่าเหมือนแบบ Public System ของเขา <chuckles> มันดีนะคะอุ๊ยข้างหน้าเป็นภูเขาแล้วเหมือนเดินไปเรื่อยๆมันจะเจอภูเขาได้จริงๆเลยอะ จริงๆนะ ทุกคนเห็นไหมภูเขาอยู่ตรงนั้น อุ๊ยร้านนี้คือร้านอะไรอะ อันนี้เป็นร้านที่แบบคนต่อแถวเยอะมากเวอร์